อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับพี่น้องครับวันนี้ครับพากันมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเอาเข้ามาแอวมัสยิดอิสลามปากกองนะครับอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ถือว่าเป็นมัสยิดเก่าแก่มัสยิดหนึ่งนะครับ ความยาวนานของมัสยิดแห่งนี้นะครับก็มันน่าจะต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับโดยมีชาวพาราตาท่านหนึ่งนะครับคือท่านลาซอนอาลีนะครับท่านเข้ามาเป็นผู้บุกเบิกในพื้นที่แห่งนี้นะครับ ก็ซึ่งสันนิษฐานได้ยากว่ากลุ่มชนนะครับหลายๆชาติพันธุ์ ของอินเดียนะครับเข้ามาอยู่ในพื้นที่นี้ ทำไมนะครับเนาะมาเฝ้าหนองป่าหรือว่าเป็นนายอากรอ่าก็ปล่อยค้างไว้ก่อนนะครับก็วันนี้ก็มาอู้คุยครับอ่าตัวแทนสื่อนะครับคุณนิกรหรือพ่อเลี้ยงนิกรบรรณาอู้คุยกับท่านก่อนนะครับ
บะเราะกาตุฮ์วันนี้ก็ได้เข้ามาเยี่ยมมัสยิดนูรุลฮุดาหนองแบนนะครับผมวันนี้ก็เป็นเอ่อสื่อมุสลิมเชียงใหม่เนาะเป็นเจ้าภาพก็พอดีแวะเข้ามาเยี่ยมเยียน บ้านปู่ย่าตายายทวดลาซอนอาลีกับกัมเนาะไม่ได้เข้ามาเมื่อแล้วครับผม มันคิดถึงบรรยากาศเก่าๆตรงเนี้ยเนาะมันมีสวนลำไยมันมีอย่างหลากหลาย
สาวปีแล้วมาได้มา
พอดี จะเข้ามาแสดงความยินดีกับอิหม่ามใหม่ตัวคุณสลามัตสหมิตรและก็คณะกรรมการชุดใหม่ก็จะมาแสดงความยินดีกับพวกเลย แล้วก็พอดีทางสื่อเพื่อเป็นเจ้าภาพผมก็ ก็เลี้ยงกรครับผมก็ตั้งชื่อขึ้นมาได้นะครับพอดีพอดีมันเลยตอนเท่านี่มาได้ครับผมแค่นี้นะครับสลามกุ้มครับ
ยินดีต้อนรับนะครับเพื่อนร่วมอุดมการณ์เก่าแก่ที่ได้มาเยือนวันนี้นะครับผมในฐานะที่เป็นอิหม่ามใหม่ก็มีความรู้สึก เก่าๆที่ย้อนสู่อดีตที่ได้เห็นเพื่อนเก่าๆได้เข้ามาสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็ คงยินดีต้อนรับครับตลอดไปนะครับมาทุกเวลาได้ทุกเมื่อนะครับ ทางมัสยิดหนองแบนนี่ ก็ยินดีต้อนรับแบบว่าจะมาจากทิศทางใดก็ตามแต่นะครับ เอาพร้อมที่ต้อนรับก็คิดว่าเดือนธันวานี่จะจัดงานนะครับจะจัดงานเพราะว่าเราไม่ได้จัดงานมาหลายปีแล้วซึ่งมัสยิดก็ขาดรายได้เนาะ มีหลายคนก็เริ่มบริจาคเก้าอี้เข้ามาเนาะเก้าอี้ที่นั่งกินข้าวก็แบบพอตอนนี้ก็ได้เพิ่มมาเรื่อยๆครับ ก็จะจัดงานนี้เพื่อที่จะเอาเงินมาเป็นเงินเดือนครูเงินเดือนภารโรงแล้วก็มาบูรณะซ่อมแซมกิจการมัสยิดนะครับ ก็ขอฝากพี่น้องไว้ล่วงหน้าเดือนธันวานะครับแล้วจะแจ้งวันที่อีกครั้งหนึ่ง
เห็นว่ามีโครงการทำห้องพักเลยนะครับแต่แบบแบบโฮสเทลเลยมีสี่ห้องใหญ่ติดแอร์
เดี๋ยวครับห้องพักสี่ห้องนั้นจะติดแอร์ ครับจะติดแอร์
อันนี้ผมว่าเป็นความคิดที่ดีฮะลักษณะโฮสเทลที่จะเกิดขึ้นในชุมชนมุสลิม
เออ
ก็ดีมากเลยทำเป็นโฮสเทลมีห้องพักมีอย่าง แล้วแต่พี่น้องมุสลิมมาพักมามาบริจาคมาช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟ
คล้ายๆโฮมสเตย์ได้
อ่าใช่ฮะเป็นโฮมสเตย์
พักได้หน้าลำไยนี่ก็มาพักได้แล้วครับหน้าหนาวนี่มาพักได้แล้วครับ
โอ้โห
ครับในขณะนั่งอู้กันนะครับก็ทางตัวแทนสถานทูตนะครับดาอีและก็ เชคตังอาหรับนะครับเพิ่นก็ได้ แวะเข้ามานะครับเพื่อจะมอบอินทผลัมครับโดยมีอิหม่ามท่านใหม่คุณสารมัตสหามิตนะครับเป็นตัวแทนครับพร้อมกันนั้นก็ทางเชคตังอาหรับนะครับกับอาจารย์ปินตวนครับก็ได้มีการอู้คุยกับพี่น้องในพื้นที่
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قمنا اليوم بزيارة جامع نور الهدى في شنغ ماي وإعطائهم هدية خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز حفظه الله وسمو عهده الأمين الأمير محمد بن سلمان، هديته التمر من المملكة العربية السعودية. كما نشكر الإخوة في هذا الجامع على تنظيمهم وترتيبهم واستقبالهم لنا. كما نشكر حكومة مملكة تايلاند على إقامة هذا الجامع وهذا الإفطار، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يتكلل هذه الجهود بالنجاح والتوفيق، وأن يتقبل منا ومن المسلمين أجمعين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
กับผม นะครับ ในฐานะดาอีเชียงใหม่แล้วก็ พร้อมกับเชคไฟซอนอิบนุซุวัยเลห์อัสสุวัต นะครับเป็นอิหม่ามที่ทางรัฐบาลซาอุดิอาระเบีย ส่งมานำละหมาดที่มัสยิดอัตตักวาเชียงใหม่ วันนี้ก็ได้โอกาสนำเอาอินทผลัมนะครับซึ่งเป็นของฝากจาก กษัตริย์แห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียนะครับซึ่งแจกจ่ายไปยังพี่น้องมุสลิมทั่วโลกนะครับแล้วก็ในเชียงใหม่ก็ได้ได้รับมาส่วนหนึ่งแล้วก็วันนี้ก็นำมาแจกจ่ายให้กับ มัสยิดนูรุนฮุดา หนองแบนนะครับจังหวัดเชียงใหม่ ก็ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงปกปักรักษาราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียแล้วก็ประเทศมุสลิมทั้งหมดนะครับให้ปลอดภัยจากความเลวร้ายและให้พบกับสิ่งที่สงบสุขนะครับต้องขอขอบคุณรัฐบาลซาอุดิอาระเบียและรัฐบาลประเทศไทยที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมของมุสลิม ทุกๆอย่างนะครับแล้วก็เป็นประเทศที่มีอิสระเสรีภาพในการนับถือศาสนาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเครือข่ายสื่อมุสลิมเชียงใหม่โดยคุณเลิศชัยคำนะครับก็ได้มอบ ทุนหุ้นเลี้ยงราษฎรคือกับทางคณะกรรมการมัสยิดนะครับ ก็มอบเรียบร้อยแล้วนะครับก็ปากันขึ้นไปมัสยิดนะครับได้เวลาละหมาดมักริบแล้วนะครับแก่บวชเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปละหมาดกันก่อนนะครับเดี๋ยวก็ลงมากินข้าวนะครับเนาะ ก็ในพื้นที่ละหมาดนะครับก็มีผู้คนมาร่วมกันอย่าง เยอะนะครับพอสมควรนะครับสำหรับรอมฎอนปีนี้ที่มัสยิดนูรุลฮุดาหนองแบนหรือมัสยิดอิสลามปากกองนะครับ ครับหลังจากละหมาดแล้วนะครับก็ถึงเวลากินข้าวนะครับ ที่นี่เพิ่นเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ ก็เอากันง่าย ๆนะครับ แบ่งเบาภาระ งานของพี่น้องในชุมชนลงนะครับ ก็ค่อยๆกินกันไปนะครับเนาะเดือนรอมฎอนกินได้กันมานักแล้วครับก็มีแกงจิ้นต้มจิ้นนะครับ แล้วก็มียำมะม่วงโอ้ลำขนาดนะครับ ทุกคนกินกันแบบ อิ่มหนำสำราญนะครับ กินแบบกันเต็มที่นะครับ โต๊ะที่นั่งว่างนะครับเนาะพร้อมเสมอสำหรับทุกท่านนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ได้แวะเวียนมาทางชุมชนปิงหลวงนะครับ ก็แวะมาเยี่ยมเยียนพี่น้องมุสลิมที่บ้านหนองแบนนะครับอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งท่านอิหมัมนะครับ ท่านใหม่ก็บอกว่ายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม